เมนูกึ่งสุขภาพคีโตนี่ก็กินแบบว่าเครื่องปรุงน้อยๆนะคะ ไม่ชูไม่แป้ง เราจะเข้าเผ่าได้หรือเปล่า มันพอกินได้นะ อีกคำหนึ่งไม่รู้เรื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกึ่งสุขภาพนะคะ แนวแนวคีโตแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาไข่ข้นกุ้งนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเรามีอะไรบ้าง มาดูค่ะ เริ่มแรกเลยกะหล่ำปลีกุ้งสดไข่ไก่น้ำมันหมู น้ำปลาแท้กระเทียม น้ำตาลเราใช้น้ำตาลศูนย์แคลอรี่นะคะ มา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 เรามาปรุงกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาของเรากันนะคะเอาเปิดไปก่อน น้ำมันหมู คีโตก็กินน้ำมันพวกน้ำมันหมูน้ำมันสัตว์นะคะ เราทำแนวกึ่งกึ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บอกไว้ก่อน เพื่อสุขภาพ สำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ
Okay.
นั่นก็คือเผ่าคีโตนั่นเอง อืม ใครเข้าเผ่าก็มาดูกันได้ ใส่กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ สามบ้านแปดบ้านอ่ะ ให้กระเทียมเรา กรอบนิดนึงนะคะ ใส่กะหล่ำปลีเลยค่ะ ยินเสียงไหมซูซูซาซา รอผักสลดนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ พอมันเริ่มสลดนะคะ ใส่น้ำปลาไป ไม่ต้องเยอะนะคะ คีโตนี่ก็กินแบบว่าเครื่องปรุงน้อยๆนะคะ ไม่ชูไม่แป้ง ไม่น้ำตาล แต่น้ำตาลเราศูนย์เปอร์เซ็นต์เราใส่ได้นะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง อืม กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ให้คงความกรอบนิดนึงได้แล้วนะคะ พอเริ่มสลดอย่างเงี้ยได้เลย เรามาตักใส่จานพักไว้นะคะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำไข่คนกันค่ะ เรามาทำไข่คนกันต่อเลยนะคะกระทะเดิม ต้องล้าง ตอกไข่ไป ไข่คนของเราก็ เป็นแบบ ข้นๆนะคะ หรือใครจะกินสุกก็ได้ อ่า แต่ วันนี้เราทำแบบข้นๆ ได้แล้วนะคะ เรามาราดเป็นท็อปปิ้งในตัวกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาของเราเลยค่ะ สุดท้ายท็อปปิ้งของเราก็คือ กุ้งสดนั่นเอง เรามาเอามาจี่กุ้งนะคะ ในกระทะ
ต่อเลยค่ะ นี่ เอากุ้งลงไปจี่นะคะ
เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่ากะหล่ำปลีของเราเนี่ยออกแนวแบบว่าเค็มๆอยู่แล้วเนี้ย ชาวเผ่าคีโตนี่เขาไม่กินไม่ปรุงรสอะไรเยอะนะคะ จะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป วางเป็นท็อปปิ้งของเราเลยค่ะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งกุ้ง เสร็จแล้วค่ะ นี่ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาไข่ข้นกุ้งของเรานะคะ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เราจะเข้าเผ่าได้หรือเปล่า เขากินกันแบบว่าแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีข้าว อันนี้คือ เมนูอาหารในมื้อหนึ่งของเขานะ แต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ชิมก่อน มันพอกินได้นะ แต่สำหรับคนที่ชอบแบบอีกคำหนึ่งไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวขอกุ้ง หรือเราจะใส่น้ำปลาน้อยไป มันก็ออกจืดๆนะคะ แต่เขาไม่ปรุงเยอะอีกเนาะอันน่ะ เพื่อสุขภาพ
อีกคำหนึ่ง อืม อันนี้ได้อยู่
มันได้ความหวานจากกุ้งอะค่ะ มันก็เลยอืม ดีกว่าคำแรก ก็ได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ มันได้อยู่แต่ว่าถ้าบอกว่าอร่อยกว่ารสชาติที่เรากินปกติหรือเปล่าเนี้ย เราบอกว่ารสชาติปกติมันก็อร่อยกว่าอยู่แล้ว แต่อันนี้สำหรับคนที่ รักสุขภาพอยากดูแลหุ่นให้ดีขึ้น ลองทำกันดูนะคะ